สวัสดีเด็กทุกคนนะครับวันนี้ในส่วนของวิชาสังคมศึกษาศาสนาและก็วัฒนธรรมนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นะครับคือสินค้าที่จำเป็นนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดที่ส สามจุดหนึ่งนะครับจำแนก ความต้องการและความจำเป็นในการใช้สินค้าและบริการในการดำรงชีวิตนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับหนึ่งอธิบายความหมายและยกตัวอย่างสินค้าที่มีความจำเป็น ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ได้นะครับ สองจำแนกประเภทสินค้าที่เป็นสินค้าที่จำเป็นได้นะครับ ข้อสามเห็นความสำคัญของสินค้าและบริการที่จำเป็นนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของสินค้าและบริการนะครับ สินค้าคืออะไรสินค้าคือสิ่งที่ เรา เสียเงินไปแล้วนะครับเราซื้อไปแล้วนะครับสามารถจับต้องได้นะครับเช่นอะไรบ้างนะครับเช่นรองเท้า นะครับเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนการบริการเนี่ยสิ่งที่เราเสียเงินไปแล้วนะครับแต่เราไม่ได้เป็น สิ่งของกลับมานะครับเช่น นั่งรถเมล์นั่งวินมอเตอร์ไซค์เราไปร้านตัดผม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาเรียกเป็นบริการนะครับเป็นอ่า เกี่ยวกับการบริการนะครับทีนี้ครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมีใบงานง่ายๆนะครับให้นักเรียนทำนะครับคือให้นักเรียน ใบงานที่คุณครูแจกให้ไปแล้วนะครับ ให้เรียนแยกประเภทว่าอ่า อันไหนเป็นสินค้าและบริการหรือบริการนะครับข้อหนึ่งรถเมล์นะครับรถเมล์นักเรียนคิดว่าเป็นสินค้าหรือเป็นการบริการนะครับข้อสองอาหาร นะครับนักเรียนคิดว่าเป็นสินค้าหรือบริการนักเรียนก็ตอบลงมาในนั้นนะครับ ข้อสามอะไรข้อสาม ช่างตัดผมอย่างเงี้ยเป็นสินค้าหรือบริการนะครับอย่างที่คุณครู ได้บอกไปแล้วคือ สินค้าคือสิ่งที่เราเสียเงิน ไปแล้วนะครับแล้วเราสามารถ จับต้องได้นะครับเป็นสิ่งของจับต้องมาได้นะครับและส่วนการ บริการเนี่ยเราเสียเงินไปแต่เราไม่ได้ เป็นสิ่งของกลับมานะครับอันนี้หัวข้อนี้ยังง่ายนิดหนึ่งนะครับ นะครับใบงานที่สี่นะครับสินค้าหัวข้อ สินค้าที่จำเป็น นะครับนักเรียนสมมติว่าเรียนตอบข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งรถเมล์นักเรียนตอบว่าเป็น บริการนักเรียนตรงคำบรรยายเรียนเขียนว่าบริการนะครับแล้วก็ลองตอบได้ว่าเป็น สินค้าที่จำเป็นไหมนะครับ ใบงานที่สี่ของวิชาสังคมนะครับนักเรียนก็ ทำแล้วก็มาส่งคุณครูนะครับถ่ายมาในลงในไลน์กลุ่มของนักเรียนนะครับ ในลง ในอัลบั้มไว้นะครับ ในวันนี้นะครับคุณครูก็ จบ เรื่องของสินค้าและบริการแต่เพียงเท่านี้นะครับ มีปัญหาอะไรก็ทักมาในไลน์ส่วนตัวคุณครูได้นะครับสวัสดีครับ